และตอนนี้เราก็ได้พบกับผอ.ททท.การท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์นะครับผอ.ตุ๊กนะฮะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
พาเรามาเที่ยว
ยินดีต้อนรับค่ะ
เมือง ท่าสว่าง
ช้างอ้าวไม่ใช่เมืองช้างเหรอ
<laughs> เมืองช้างเมืองช้าง
ตรงพื้นที่นี้คือบ้านท่าสว่างนะคะ
ครับ
อยู่อำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บ้านท่าสว่าง
แล้วก็เขามีชื่อเสียงโด่งดังก็คือเรื่องของผ้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ผ้าเขาสวยจริงนะดู
ค่ะ
ดู
เชิญ
ดูเลย
เลือกซื้อได้เลย
คุณรัชนี
ค่ะ
นะคะ
มาพี่มาผิดงานหรือเปล่าคะพี่คะ
ดู ฮะ
พี่มาเป็นทหารเลยค่ะ <laughs> พี่มูเปลี่ยนเลยไหม
มาเมืองสุรินทร์ณยามนี้
เปลี่ยนเป็นสโลกเลยไหม
อยากให้ผมเปลี่ยนเลยเหรอ
ทีมรักชาติวันนี้ทีมรักชาติ
เออ
รักชาติรักชาติขอรักชาติหน่อยฮะนะครับอ้าวแล้วเจ้าของร้านไปไหนแล้วครับ
ได้อยู่นี่ค่ะ
เชิญค่ะ
อ้าว
<laughs> มาทางนี้ไหมคะ
นะครับ
มาขายของขายของ
เชิญ ทางนี้หน่อยฮะเชิญทางนี้หน่อย
เชิญค่ะคุณป้า
เดี๋ยวเชิญทางนี้หน่อยคุณป้า
ค่ะ
อันนี้คือลายอะไรครับเนี่ยผ้าผืนเนี้ย
ใช่ไหมจะได้ใช้
ลายอะไรฮะ
ร้อยดาว
ลายร้อยดาว
ร้อยดาว ดาวค่ะ
โอ้อันนี้เขาเรียกว่าทอแบบสามตะกอ
อันนี้ สามตะโกค่ะ
ออกสีม่วงๆนะครับ โอ้
ม่วงเขียวเทา
ม่วงเขียวสวยนะสวยไหมครับพอครับ
สวยมากเลยค่ะ
สวยนะ
แม่ทองนาคต้องได้สักผืนนะ
เอาแม่ทำได้สักผืน
ฝากแม่
นาน นาน
FC FC
โอ้ขอบคุณครับ
ค่ะ
ผืนนี้เท่าไหร่ครับคุณแม่
อันนี้ 1,800ค่ะ 1,800ค่ะ
ลดลงเรื่อยๆลดลง
จะลดลงค่ะ
1,800 นะครับ
เรื่อยๆค่ะ
นะฮะครับผมสามตะกอแล้วเขาก็ทำเป็นเสื้อด้วยนะ
ค่ะ
นี่อันนี้เสื้อเขาทำสวยนะพอนะ
ค่ะ
ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยเสื้ออย่างเงี้ย
1,400ค่ะ
1,400 บาทเห็นไหมคุณรัชนี
โอ้ไปตัดเองไม่ได้นะ
สี
เป็นเสื้อคลุมค่ะ
สีเขาก็โอเคนะ
เนี่ยคุณใส่เป็นเสื้อคลุมได้นะคุณรัชนีเนี่ยเอาคุณลอง
ค่ะ ใช่การให้สีอะไรสวย
ใส่
ใส่ดู
ค่ะ
ค่ะ
คุณลองใส่ดู
ให้ผอดีกว่าไหม
ครับ
สีสวย
เนี่ย ใส่ดูไหมฮะ
จะซื้อให้ใช่ไหม
ใช่ครับยินดีเลยครับ <laughs> ให้พอใส่นี่
ได้ สวย
ไหลติดหรือเปล่า
ได้ไหมฮะ
พอดี
ปึ๊บเห็นไหม
อ๋อ
สวยนะ
เอา
สวยนะ
เอาเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลย
เห็นไหมล่ะ
ฮะ สวยเลยค่ะ เฮ้ยเข้ารูปพอดีเลยค่ะ
สวยนะ
พันเท่าไหร่ละคะพัน
1,400ค่ะ
อ๋อพัน
1,400 บาทเอง
เก็บเงินที่คุณกำภูเลยนะคะ
ใช่ใช่
นะครับ เอาจริงนะ
โอ
อย่า
้
เอา
ลืมนะคะ1,400นะคะป๋า
ได้ครับพอใส่ไปเลยครับเอ้ยแต่มันติดกระดุมไม่ได้พอ
ไม่ได้ค่ะ
มันต้องตัว
ฮะ
มันเป็นกระดุมเนี่ย
ครับ
ต้องไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อย
ชูโล
ใช่ไหม มันต้องใหญ่กว่านี้ที่ให้ติด
อ๋อ
อันนี้ติดไม่ได้ค่ะมันเป็นกระดุม
กระดุมได้หน่อย มีใหญ่กว่านี้ไหมล่ะ
แต่มีค่ะอันนี้ 42
ไหนอ่ะ
ต้องเป็น
ซื้อให้จริงเหรอ
สี่
42
เนี่ย
อันนี้44
จริง
40
40อันนี้ 42
อันนี้40 42 42พอ
ค่ะ 42นี่ก็สวย
คุณรัชนีเอาไหมล่ะ
ตอนนี้ยังค่ะ
นี่
ตอนนี้สนใจ
อันนี้ลายแบบโบราณอันนี้ผ้าแบบโบราณ
ใส่ผ้าถุงใช่ไหมคะ รับใส่ผ้าถุงสวย
คือนอกจากเขาจะทำผ้าผืนแล้วเขาก็ดีไซน์เป็นเสื้อ
ค่ะ
นี่คะเป็นเสื้อคลุม
นะครับสำเร็จรูปอุ้ยสวยอีกแล้ว
เออ
น้องขึ้น
คือพอใส่ขึ้น
เฮ้ยสวยสวยสวย
เป็นพรีเซนเตอร์ให้เลย
พอใส่ แล้วใส่ไอ้นี่เลยพอใส่ไปเลยนะครับ
ค่ะทำไมคะ
เดี๋ยวเก็บตังค์ที่ผมก็ได้ เดี๋ยวผมไปเก็บกับการท่องเที่ยวอีกทีหนึ่งนะครับ ใช่ใช่ อันนี้ก็สวยนะ
ใช่
สวยนะมันก็ใส่สบายนะคะ
สีนี้ก็สวยนะ
ค่ะ
ไหมสุรินทร์นี่ใส่สบายมากนะคะเป็นไหมน้อยแล้ว
ครับ
อืม
ก็ ไม่ร้อนนะคะแต่ตอนนี้คนใส่เริ่มจะร้อน
อืม
เริ่มจะร้อนแล้วใช่ไหม
<laughs> ก็ใส่สองตัว
สี
นะคะ
นี้ก็สวยนะ
ค่ะ
ดูสิ
คำว่าไหมน้อยคืออะไรอะคะผอ
ไหมน้อยก็คือไหมที่เลี้ยงโดยธรรมชาตินะคะแล้วก็เส้นใยของเขาเป็นเส้นเล็ก
เล็กๆฝอยๆใช่
ครับ
ๆค่ะใช่ใช่ใช่
ไหมอ๋อ ซึ่งกว่าจะได้แต่ละคืบแต่ละศอกเนี่ยมันใช้เวลาเพื่อความเส้นเล็กของเขานี่แหละ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวพาทีมงานเดินเข้าไปดูสักข้างในสักนิดนึงไหม
ค่ะ
เดี๋ยวขอคืนเสื้อเขาก่อน
นะครับ อ้าวพอไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวมาซื้อต่อนะคะ
ครับ <laughs>
เชิญค่ะคุณพี่โจเชิญค่ะ
ชมด้านนี้ด้านในได้นะคะ
โอ้ยชุดสวยจริงๆโอ้ย
อุ้ย
เชิญเลยค่ะ
โอ้ยอันนี้ก็สวยอีกแล้ว อันนี้ไหมไหมครับคุณแม่
ดูได้ไหมแท้เลยค่ะลอง
ไหม
ไหมแต่ว่าเขาออกแบบทันสมัยมาก
สวม
ใส่กับกางเกงยีนขาสั้นเออ
เลย อย่างเงี้ยคุณรัชนีคุณใส่อย่างนี้ก็ได้นะ
ใส่ยังไงคะ
ใส่อย่างนี้เลย
อันบนอันล่าง
เนี่ยใส่แบบนี้เลย
อันล่างอันล่าง
อ๋อ
เนี่ย
ก็คือใส่กับประยุกต์กับกางเกงสมัยใหม่
เออน่ารักเนาะน่ารักสมุตะมิ
ลองสวมดูก่อนได้นะคะ
แล้วดีไซน์เก๋
โอ้แต่ดูลายผ้าดูลายผ้าก่อน อันนี้ลายอะไรจ๊ะคุณพี่จ๋า
อ๋อตัวนั้นเป็นลายดอกดาวเรืองค่ะ
ดอกดาวเรือง
ยกดอกยกดอกหกตะกอจ้า
ยกดอกด้วยหกตะกอ
6 ตะกอครับอันนี้6ตะกอก็คือหนาขึ้นมาหน่อยนึง
อื
นะครับราคาเท่าไหร่ครับ
ม
3,500 บาท
3,500 บาท6ตะกอ
เสื้อแบบนี้นะคะ
เขาก็จะทิ้งตัวนะคะ
นะครับโอ้อันนี้เ
เสื้อทรงสูยนเห็นค่ะ
ป็นชุดแสกได้
เป็นหน้าสั้นหลังยาวค่ะ
อันนี้ข้างหลังไม่ต้องใส่นะกางเกงนะแบบว่าใส่อย่างเงี้ย
เป็นหน้าสั้นหลังยาวต้องใส่กางเกงค่ะพี่
ใช่ไหม ใช่ใช่ ครับเหรอฮะ
อย่างนี้ค่ะ
ใส่เลกกิ้งก็ได้ค่ะ
สวย
ใส่เลกกิ้งใส่อะไรก็ได้
ใส่ขายาวก็ได้ ลองสวมดูได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้นะคะ
เห็นไหมสวยนะแล้วก็ถ้าเป็นผ้าผืน
เป็นทรงแฟชั่น
สีดีนะพี่รัก
ใหญ่ อันนี้ผ้าผืนใหญ่ๆแบบนี้เขาทำเอาไปทำไมฮะ
เอาไปนุ่งได้ห่มได้คลุมได้ค่ะ
โอ้มันยาวนะ
สามารถประยุกต์ได้เป็นแสกได้
เป็นแสกเอาไปตัด
โอ้ เฮ้ยอันนี้ลาย
จะจับเป็นเซตได้
พญานาคเลยนะเนี่ย
นี่เป็นมงคล
ลายพญานาคจ้า
โอ้สวยจริงๆเลยผืนนี้เท่าไหร่ครับ
ผ้าคลุมไหล่
ตัวนั้น4,000 บาทจ้า
4,000 บาทนะฮะ
แล้วก็มีลายช้าง
แล้วดู
ลายช้างเป็นคลุมไหล่นะคะ
โอ้ ยดูอันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้อลังมาก
อันนี้เขาเรียกอะไร
ตัวนี้ ลายแก้วมังกร มังกรคาบแก้วมังกรคาบแก้ว
แก้วมังกร
และสี
เขียนเงินเขียนทองค่ะ
แล้วมีเขียนเงินเขียนทองด้วยนี่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
ตัวนี้7,000 บาทค่ะ
7,000 บาทนะฮะ
อันนี้มังกร
ตัวนี้เป็นราเป็นสิงห์ค่ะ ตัวสิงห์แล้วก็เราไปเขียนเงินค่ะ
โอสิงห์
ส่วนใหญ่ผ้าพวกนี้เขาเอาไปทำผ้านุ่งผ้าอะไรไม่รู้ว่าเราเอาไปโชว์
นุ่งได้โชว์ส่วนมากจะโชว์ค่ะ
เหรอ เป็นผ้าโชว์เนาะ
ใช่ค่ะโชว์เป็น
เพราะว่าถ้าเวลาจะไปซักพวกลายพวกนี้มันจะหลุดไหม
อ๋อไม่หลุดนะคะแต่เราส่วนมากเราส่งร้านซักค่ะเขาจะซักแห้ง
เหรอ ครับผม
พี่ชมพูอันนี้ก็สวย
ครับ นี่ไง
สโลงสโลง
ลายผ้าสลงเห็นไหม อันนี้3ตะกอ
ใช่
นะฮะ
โอ้ทำไมเป๊ะจังเลยตะกอน
สามตะกอเป๊ะครับครับนี่ครับ
นุ่งได้นะคะนุ่งได้
ราคาเท่าไหร่ครับ
1,300 บาท
1,300 นะฮะ
อืม
ผ้าสโลง
สรงของสุรินทร์ของแท้เลยเอกลักษณ์สุรินทร์ค่ะเป็นลายดั้งเดิมนะคะโบราณค่ะ
สโลงเมืองสุรินทร์
โอ้นุ่งเป็นด้วยเออ
นุ่งเป็นด้วย
เอา
เอาสิเอากับเขา
ก็เป็นตัว
นี่
สิ
เนาะ
เป็นเขยสุรินทร์นะคะ
อุ้ย
เขยสุรินทร์
อุ้ยจะได้เป็นไหมเนาะ
อ้าวประกาศประกาศค่ะบ้านไหนที่ยังมีลูกสาวโสดๆบอกได้นะคะ
นุ่งเป็น
อยากเป็นเขยสุรินทร์
นี่ครับ สวยไหมลายสวยเนาะ
อ่า
สวยมาก
อันนี้ก็เป็นลายอีกลายหนึ่งของสุรินทร์นะคะเขาเรียกว่าผ้าอันปรมใช่ไหมคะแม่
ครับ
ใช่
อันปลอม
แปลว่าอะไรอะค่ะ
อันปรม
อัมปรุงเหรอคะ
เป็นชื่อจำเพาะ
ต้อง
แปลกดีอันนี้ลายโบราณดี
ต้องให้ท่านผอแปล
ลายโบราณดี
ลายโบราณ
นะฮะโบราณ ก็จริงๆก็ไม่ใช่มีเฉพาะสไตล์ของผู้หญิงนะเดี๋ยวพามาดูข้างในเขาตัดเป็นเสื้อเชิ้ตผู้ชายด้วย นะครับเข้ามาดูนะฮะ นี่ เชิ้ตผู้ชายครับ ก็เป็นผ้าไหม ลายแบบสโลงนั่นแหละครับแต่ว่าตัดเป็นเชิ้ตผู้ชาย
ใส่คู่กันได้เลยนะคะ
นี่ ครับผมเห็นไหมฮะ แล้วก็มีหลากหลายลายนะครับ
อืม
<coughs> ประทานโทษครับ
อืม
นี่
อันนี้ก็ไหมสีดำนี่ก็ไหม
ไหมเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่คุณรัชนีชอบหมวกใช่ไหม
ค่ะ
ว้าว สวยจังอันนี้เป็นผ้าไหมไหมฮะ
เออ
ใช่ค่ะผ้าไหม
โอ้โห
ผ้าไหมหมดเลยนะครับท่านผู้ชม
เอาผ้าไหมมาทำหมวกเหรอคะ
วันนี้เป็นเศษเล็กเศษน้อยที่เหลือจะตัดเป็นผ้าไหมค่ะ
เป็น ดูดิ
เป็นเศษเล็กเศษน้อย
ใช่ค่ะแล้วก็มาทำเป็นหมว่ก
เดี๋ยวพี กงยูขอเปลี่ยนหมวกเล็กน้อยนะฮะ
<laughs> คนมันหล่ออะเนาะ
ใช่ค่ะ
ใส่อะไรก็หล่อเออใส่อะไรก็หล่อ
ครับเห็นไหม
เออสวยค่ะแม่
โอเค
ดีแทนมาแทนใบเก่าเลย
อืมที่หายไป
สวย หมวกเขาก็ทำสวยเลย
เดี๋ยวผมขอพักที่ก่อน
ทำแข็งดีเนาะ
ขอพักแป๊บนึง
ซักยังไงให้แข็งซักได้ไหมคะอย่างเงี้ย
ซักได้ค่ะเพียงแต่ว่าเราอย่าเอาแปรงขัด
อ๋อ
ก็ซักเลย
แต่ผ้าไหมเนี่ยไม่ต้องซักบ่อยก็ได้เนาะ
เสียงดี
ใช่ค่ะส่วนมากเราไม่ได้ใส่แบบเลอะเทอะอยู่แล้วเราใส่ไปงานสวยๆนะ
มันดังเลย
ใส่ไปงานเลยสวย
แต่ถ้าดูสภาพเนี่ยมันก็สวยนะผ้าเป็นแนวๆเนี่ย
จะไปตรงอื่น มูฟลอง
อะไรนะมูบ้างไหมมูหลัง
มูฟไป
ๆหมวกใบเท่าไหร่คะ
หมวก350เท่าไหร่นะ โอ้ยมันเล็กนะพี่ หมวกก็42 44
สโลงไม่แพงนะจ๊ะที่นี่ สโลงก็ไม่แพง
ไปไหนต่อ
ก็ดูย่านเนี้ยดูหลายๆร้านเขาหน่อยแล้วก็ไปร้านของอาจารย์อะไร
ใช่จันวีรธรรม
ดูนะครับ แกอายุมากหรือยังครับตอนนี้
ยังค่ะ
อาจารย์เท่าไหร่
ประมาณ56